เคยรู้สึกกันไหมครับว่าไอ้คำว่ารักข้างเดียวเนี่ยพอเราโตขึ้นความรู้สึกมันคนละเรื่องกับตอนเป็นเด็กเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้แหละครับ เป็นประสบการณ์ที่มันทั้งซับซ้อนแล้วก็อืมหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจมันดีพอด้วยซ้ำ นี่แหละครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้เลย รักข้างเดียวในเวอร์ชั่นผู้ใหญ่ มันไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ความจริงนะ ไม่ใช่เลย แต่คือการที่เราเลือกครับ เลือกที่จะรักทั้งๆที่รู้ทุกอย่างอยู่เต็มอก เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าทำไมประสบการณ์แบบนี้มันถึงได้แตกต่างจากการแอบชอบใครสักคนสมัยเรียน แบบคนละโลกไปเลย พอมาเทียบกันแบบนี้แล้วมันเห็นภาพชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับ คือตอนเด็กๆอะนะ มันก็เป็น feel แบบแอบชอบ แอบกรี๊ด แต่พอโตขึ้นมาเนี่ย มันคือการที่เรารู้ครับ รู้เต็มอกเลยว่าเขาไม่ได้เลือกเรา แต่เรานี่แหละที่ก็ยังเลือกที่จะอยู่ตรงนั้นเอง หลายคนอาจจะมองว่า เฮ้ย มันดูโง่หรือเปล่า หรือว่านี่คือการไม่รักตัวเอง แต่จริง ๆ แล้วมันคือความซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองต่างหากครับ และการยอมรับความรู้สึกของตัวเองแบบตรงไปตรงมานี่แหละ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลย และไอ้ความเจ็บปวดในสถานการณ์แบบนี้มันมาจากไหนกันแน่ เรามาลองเจาะลึกถึงต้นตอที่แท้จริงของมันกันครับ คือลองถามคำถามนี้กับตัวเองแบบจริง ๆ จังๆไหมครับ หลายคนอาจจะมีคำตอบที่คิดว่าใช่ แต่เชื่อเถอะครับว่าความจริงมันอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะ คำตอบแรกเลยที่มันมักจะผุดขึ้นมาในใจคนส่วนใหญ่ก็คือ เราเจ็บก็เพราะเขาไม่รักเราไง ง่าย ๆ แบบนั้นเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มันอาจจะไม่ใช่แค่นั้น นี่แหละครับ ประเด็นสำคัญเลย ความเจ็บปวดที่แท้จริง มันอาจจะไม่ได้มาจากเขา แต่มาจากเราครับ มาจากการที่เราสร้างความหวังขึ้นมาเองเงียบๆ ความหวังว่า เอ๊ะสิ่งต่างๆ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไป ทั้งๆที่ลึกๆ แล้วเราก็รู้ว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น ความหวังเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นี่เองที่มันคอยเติมเชื้อไฟให้เราเจ็บปวดอยู่เรื่อยๆ เราหวังว่าเขาจะเปลี่ยนไป หวังว่าสักวันเขาจะมองเห็นเรา หรือหวังว่าเราจะสำคัญขึ้นมา ซึ่งทั้งหมดนี้มันคือช่องว่างขนาดใหญ่เลยนะครับ ระหว่างความเป็นจริงกับความปรารถนาของเราเอง ทีนี้พอถึงจุดหนึ่ง มุมมองของคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนจากการจมอยู่กับความรู้สึก ไปสู่การตัดสินใจ คำถามแบบเด็กๆ ที่มันคอยวนเวียนอยู่ในหัวก็คือเขารักเราไหมนะ ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้คำตอบมันค่อนข้างชัดเจนจนน่าเจ็บปวดอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ แต่คำถามที่แท้จริงของคนโตมันซับซ้อนกว่านั้นมากเลยครับ มันไม่ใช่คำถามว่าเขารู้สึกยังไงอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นคำถามที่เราต้องหันกลับมาถามตัวเองว่า แล้วเราล่ะ จะเอายังไงต่อไป แล้วทำไมการเดินออกมามันถึงได้ยากขนาดนั้น ก็เพราะสิ่งเหล่านี้แหละครับ ความผูกพัน ความเคยชิน ความกลัวที่ต้องอยู่คนเดียว หรือแม้กระทั่งความคิดที่ว่า อืม อย่างน้อยการได้อยู่ใกล้ๆ ก็ยังดีกว่าไม่มีเขาเลย และแล้วมันก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของการเดินทางครั้งนี้ครับ คือวันที่เราต้องเปลี่ยนจุดโฟกัสจากคนอื่น กลับมาที่ตัวเราเอง เส้นแบ่งที่สำคัญมากๆ มันอยู่ตรงนี้เลยครับ ประสบการณ์นี้จะกลายเป็นเรื่องอันตราย ไม่ใช่ตอนที่ความรักมันหมดไปนะ แต่เป็นตอนที่เราเริ่มรู้สึกว่า ตัวตนของเรามันค่อยๆ หายไปต่างหาก ลักษณะความเจ็บปวดของคนโตก็คือแบบนี้แหละครับ มันเกิดขึ้นอยู่ข้างใน ไม่มีการโวยวาย ไม่มีการเรียกร้องอะไรเลย ซึ่งไอ้ความเงียบนี่แหละ ที่ทำให้มันกลายเป็นภาระที่หนักอึ้งเป็นพิเศษ การก้าวออกมาในแบบผู้ใหญ่เนี่ย มันไม่ใช่การเลิกราที่ต้องมีดราม่าอะไรเลยครับ แต่มันคือการกระทำที่เงียบสงบ และเปี่ยมไปด้วยเกียรติ เพื่อรักษาหัวใจของตัวเราเองในระยะยาว เอาล่ะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันว่า ประสบการณ์ที่มันเจ็บปวดทั้งหมดเนี่ย สุดท้ายแล้วมันได้มอบบทเรียนที่ส่งพลังอะไรกับชีวิตเราบ้าง สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการมองว่า รักข้างเดียวมันไม่ใช่ความล้มเหลว หรือเรื่องน่าอายอะไรเลยนะครับ แต่มันคือครูคนสำคัญที่เข้ามาสอนบทเรียนล้ำค่าให้กับเราต่างหาก เราได้รู้จักความแข็งแกร่งของตัวเอง ได้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเราทนทานได้มากแค่ไหน และที่สำคัญที่สุดเลยคือ มันสอนให้เรารู้ว่าการหันกลับมารักตัวเองนั้นมันจำเป็นขนาดไหน โห ประโยคนี้สรุปทุกอย่างได้ดีมากเลยครับ บางทีความรักครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อให้เราสมหวังก็ได้ แต่มันเกิดมาเพื่อให้เราเติบโต และเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งมากขึ้นต่างหาก สุดท้ายแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่เรื่องของเขาอีกต่อไปแล้วล่ะครับ แต่เป็นคำถามที่เราต้องกลับมาถามใจตัวเอง เพื่อให้เรื่องราวทั้งหมดนี้มันมีความหมายกับเราอย่างแท้จริง ความรักครั้งนี้สอนให้เรารักตัวเองมากขึ้นแล้วหรือยัง